วันนี้มาเอาใจสายเฮดมีน้อยดาวน้อย มีมากดาวมาก ถ้าไม่มีไม่ต้องดาว สวัสดีค่ะ วันนี้ฝ้ายอยู่กับรถคันนี้เลย Honda City ปี สองพันสิบแปด ตัว V Plus นะคะ สวยๆ เดิมๆ เป็นหน้า Minor Change แล้วนะคะ มีไฟ Daytime Running Light เป็นสีเทาเข้มนะคะ แล้วก็ด้านหน้าเขาตัดโครเมียมมากับสีอย่างนี้เลย คือตัดกันหล่อมากนะคะ มีโลโก้ Honda ชัดเจน ใครที่กำลังหาอยู่นะจ๊ะ เข้ามาดูที่แก้วอนงได้เลย เขาจัดมาให้แล้วนะคะ เดี๋ยวฝ้ายมาดูบอดี้ด้านข้างกันเลย ได้เป็นแม็กสี two-tone จากโรงงาน แล้วก็ไฟเลี้ยวติดกับ บอดี้ด้านข้างแบบนี้เลยนะคะ สวยๆ แล้วก็ไม่เคยชนหนักนะคะ พลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อ ยังมีแนวสันตรงเป๊ะนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียมตัดกับสีตัวรถนะคะ มือจับของเราแล้วก็เป็นกุญแจ smart keyless ด้วย เดี๋ยวฝ้ายพาไปดูด้านท้ายกันค่ะ มาเลยค่ะ ด้านท้ายนี่ชุดแต่งรอบคันเลยหล่อจัดนะคะ Parking Sensor ด้านท้ายให้มา สอง จุด มีกล้องมองหลังมาให้ด้วย ถอยไม่ถนัดสามารถถอยได้แบบสบายๆ เดี๋ยวดูพื้นที่เก็บของกันดีกว่า โอ้โห พื้นที่เก็บของเขาให้มาใหญ่โตนะคะ ขนของได้เลยสายขนสายเที่ยวนะคะ ขนได้สบายๆ และก็หลุมยางอะไหล่สะอาดสะอ้านนะคะ ให้อุปกรณ์มาครบจัดเต็มเลยนะคะ คันนี้นะ เดี๋ยวฝ้ายพาไปดูด้านในกันต่อดีกว่าค่ะ เบาะนิ่มมากๆเลยนะคะ ภายในกว้างๆเป็นเบาะหนังทั้งชุดแบบนี้เลย ไม่มีการขาดหลุดลุ่ยใด ๆ เลยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction พวงมาลัยมีการใช้งานน้อยมากนะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้าเลยนะคะ ใหม่แค่ เจ็ดหมื่น เท่านั้นเอง โอ้โห เครื่องเสียงเชื่อมต่อบลูทูธได้ แอร์ดิจิตอล ได้ปุ่ม push start อีกเกียร์ออโต้นะคะ ใครที่หาอยู่ห้ามพลาดเด็ดขาด ถ้าพลาดถือว่าผิดมากๆเลย เดี๋ยวหนูฝ้ายพาไปดูด้านหลังกันต่อค่ะ ด้านหลังกว้างมากทุกคน และบอกเลยว่าจะนอนก็ได้ จะนั่งก็ดี เดี๋ยวหนูฝ้ายนั่งให้ดูค่ะ โอ้โห พอนั่งแล้วปุ๊บ ด้านล่างก็เหลือ ด้านบนก็เหลือนะคะ นั่งสบายๆ จะไปกันสี่คนก็ได้สบายๆเลย ไม่เบียดและก็แอร์เย็นช่ำๆเลย ใครที่สนใจอยากเอาไปใช้ในครอบครัวนะคะ เข้ามาดูที่ร้านแก้วอนงกลการเลยค่ะ เขาจัดมาให้แล้วสวยๆ เดิมๆแบบนี้นะคะ สนใจติดต่อสอบถามได้เลย ศูนย์หกสี่หกสี่เก้าเก้าสองสี่เจ็ด และของเรานะคะ ฟรีทุกอย่างที่ขวางหน้า ถ้าอยากได้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนูฝ้ายด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หนูฝ้ายไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย